สวัสดีครับ พบกับช่างทศอีสานอินดี้นะครับ เช้านี้ก็พามาเก็บเห็ดนะครับ เห็ดขอน เห็ดขอนต้นม่วงเนาะครับเนาะ ก็มาเก็บเห็ดกันครับ อยู่บ้านสวนนะครับ ก็ปงก็บ่หลายปานใดครับ ก็มาเก็บเห็ดกันครับ บรรยากาศยามเช้าๆ กับทศอีสานอินดี้นะครับเด้อ
กิ่งอันนี้ออกก่อน
นะครับ เห็ดไปป่นไปแกงครับ โอ้ย
กระติกวางไว้ก่อนเด้อเว้ย
นี่นะครับ เบิ่งครับ ขอนม่วง ขอนม่วง นี่นะครับ ตั้งสวยๆ งามๆ ครับ
เด็ดดีๆ เด็ดให้งามๆ มันไปหายเอือทอน
ได้กินตลอดครับ เดือนกว่าๆ แล้วครับ <coughs> กับเห็ดขอน
นี่ก็ฮอดเดือนกว่าๆ 2 เดือน 3 เดือนก็กินบ่หมดเลย
2 เดือน 3 เดือนแล้ว ขอนไม้ครับ
สะอาดเลย เอาไป
ครับ พอได้กิน พอได้ป่น พอได้แกงอยู่
ในหักเสียไป
เนี่ยครับ นี่งามแฮงครับ นี่งามแฮง
ดึงดีๆ อย่ามันติดขยะหลาย
เนี่ยนะครับ ขอนมะม่วง ขอนมะม่วงครับ ลองคลิปให้เบิ่งครับ ขอนบักม่วง เกิดมาจังใด นี่ อ่ะ หล่น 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 ฝนเขาก็ตกแบบ
เจ้าของไปดึงหัวเชื้อมันมาทำไม ก็ดึงออกเทื่อละอัน
ลิ่นๆนะครับ
อันนี้หัวเชื้อมันเลยนี่
พอเกิดอยู่
ก็ดึงออกหัวเชื้อมันมานำเต ดึงเทื่อละอันเต นี่เอาเรื่องติละเอาหัวเชื้อ
มันมีเชื้อคือเก่าล่ะครับ
ดึงเทื่อละอันเอาหัวเชื้อมันมาหมดแล้ว
นี่นะครับ พอได้กิน พอได้แบ่งขาย พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำอยู่ครับ
หลายแฮงตัวนี้
ได้ค่ากับข้าวอีกแล้วครับมัน
ตัวนั้นต้องกึ่งออกเลยนะ หน่วยตีนเหยียบนั่น มันออกหลายตัวนั้น มันอยู่ในดิน
มาครับ มา มาทางที่บาท
ทางพุ่น นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ก่อน
นี่กำลังปง ทุกมุทิมิ
ตัวข้างล่างก็จะได้แซวได้ จกได้บ่ บ่ได้ก็เอาตัวพุ่น
โอ้ย ที่ใต้ค้อนพี่ก็มีครับ ใต้ค้อน เอาบ่ได้ครับ
ไปเอาตัวพุ่น
มา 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 มาทางพี่พี่น้อง บังสุดท้าย ท้ายสุด พี่ครับ เด้อ สุดท้าย ท้ายสุดแล้วครับต้น การเก็บเห็ดยามเช้าของทศอีสานอินดี้ครับ อยู่ในสวนครับ เนี่ยนะครับผม เห็ดสวยๆ งามๆ เนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยาวเด้อครับเด้อ คลิปสั้นๆ ให้ได้ชม ก็บ่ห่างหายจากไอ้โซเชียลนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ ทางช่องทศอีสานอินดี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่เท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ